สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nay Armando และวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัวธนู ซึ่งเป็นหุ่นผจญชนิดหนึ่งที่มีรูปแบบคล้ายกับควายธนู และวัวธนูนี้ยังมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยโบราณมาอย่างยาวนาน ซึ่งจะช่วยในการเฝ้าทรัพย์สินและชีวิตของผู้ที่เป็นเจ้าของและวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับวัวธนู เครื่องรางของขลังสายไทยกันเลยครับ วัวธนูนั้นเป็นเครื่องรางของขลังตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการทำนาทำไร่ของคนไทยในสมัยโบราณ ซึ่งวิชาวัวธนูนี้เป็นการทำหุ่นผจญรูปแบบหนึ่ง ซึ่งหุ่นผจญนี้สามารถทำได้ทั้งรูปแบบของวัวและควายซึ่งนิยมนำมาใช้ในการเฝ้าบ้านหรือเฝ้าทรัพย์สิน ซึ่งวัสดุในการจัดทำวัวธนูนั้นก็จะมีมากมายหลายชนิดหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ ดินผสมมวลสาร ขี้ผึ้ง ไปจนถึงการหล่อด้วยโลหะอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นตะปูโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผีพาย หรือว่าเหล็กยอดเจดีย์เป็นต้นครับ ซึ่งหมอผีจะนำเอาเครื่องรางของขลังและวัตถุอาถรรพ์เหล่านี้มาหลอมรวมกันและปั้นหรือว่าหล่อเป็นรูปวัวธนู บางสำนักอาจจะใช้โครงไม้ไผ่แล้วก็พอกด้วยครั่ง ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการปลุกเสกตามพิธีกรรม นอกจากนั้นจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงวัวธนูนี้ด้วยน้ำและหญ้าอีกทั้งจำเป็นที่จะต้องดูแลเป็นอย่างดี มิฉะนั้นจะทำให้วัวธนูนั้นดุร้ายและจะทำร้ายเจ้าของได้ ซึ่งมีเรื่องราวเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่สืบต่อกันมาว่า มีการต่อสู้กันระหว่างวัวธนูกับเสือสมิง4ตัว เรื่องมีอยู่ว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้ธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบเงียบ วันหนึ่งท่านธุดงค์เข้าไปในป่าซึ่งปราศจากบ้านเรือนและผู้คนเป็นเวลาที่ตะวันนั้นกำลังจะลาลับขอบฟ้า สิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในสายตาอันไกลลิบลับคือ อุโบสถร้างกลางป่า ระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับชายชรานุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง ซึ่งได้ขอติดตามพระธุดงค์องค์นี้ไปด้วย ระหว่างเดินไปก็พบกับต้นไผ่ที่โน้มกิ่งขวางทางอยู่ ชายชราผู้นั้นครับจึงได้หยิบมีดและฟันกิ่งไผ่นั้น จากนั้นก็ทำเป็นตอกกำใหญ่ๆ และเดินทางต่อ แต่ขณะที่เดินทางชายชราผู้นั้นได้นำตอกมาสานเป็นรูปวัว จนกระทั่งเดินมาถึงอุโบสถร้าง ที่ด้านหลังอุโบสถยังมีศาลาหลังเล็กที่ผุพังหลังคาโหว่ และเห็นพระภิกษุสี่รูปชุมนุมกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทักทายหรือว่าพูดคุยกับพระธุดงค์เลย อีกทั้งยังก้มหน้าและไม่ยอมสบตาอีกต่างหาก ซึ่งชายชราจึงรีบนำพระธุดงค์เข้าไปอุโบสถร้างโดยเร็ว และปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา จากนั้นจึงได้ปัดกวาดพื้นอุโบสถเพื่อที่จะให้พักอาศัยได้ จากนั้นชายชราคนนั้นครับได้ล้วงเอาขี้ผึ้งออกมาจากย่าม และจุดธูป3ดอกบูชาพระรัตนตรัยและบอกให้พระธุดงค์ทำวัดเย็น เสร็จสิ้นแล้วชายชราผู้นั้นก็ได้สานตอกต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งพระธุดงค์ก็ยังไม่ทราบว่าท่านกำลังสานอะไรอยู่ จนตะวันลับขอบฟ้าไป ทันใดนั้นเสียงเสือคำรามขึ้นพร้อมสายลมที่พัดพาทำให้กลิ่นสาบลอยเข้ามายังอุโบสถอย่างรุนแรง ชายชราได้กระซิบบอกพระธุดงค์ให้ตั้งสมาธิและบำเพ็ญเพียร อีกทั้งให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆ และนึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้ ซึ่งถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ผิดปกติ ชายชราจะเป็นผู้จัดการให้เอง ซึ่งเสียงของเสือนั้นก็ยังดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และยังมีเสียงตะกุยตะกายที่ประตูอุโบสถ ซึ่งทำให้แน่ใจว่าพวกมันอยู่ใกล้ๆนี้เอง จากนั้นจึงเกิดเสียงดังโครมครามประมาณ 3-4 ครั้ง ชายชราจึงได้ลุกขึ้นและไปเปิดประตูอุโบสถ จากนั้นจึงได้ล็อกประตูอุโบสถจากด้านนอกโดยใช้ไม้ไผ่ที่สานนั้นขัดไว้ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงสัตว์สองตนต่อสู้กัน เหมือนกับว่าสัตว์ชนิดนั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่และมีพละกำลังอย่างมหาศาล อีกทั้งเสียงนั้นยังดูดุร้ายและรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง ชั่วครู่เสียงนั้นก็ได้นิ่งสงบไป รุ่งเช้าเมื่อเปิดประตูอุโบสถ ปรากฏว่าเห็นเสือโคร่ง4ตัวขนาด6ศอก นอนตายไส้ทะลักออกมา ชายชราได้บอกกับพระภิกษุสงฆ์ว่า พระภิกษุสงฆ์ที่เห็นเมื่อเย็นนั้นล้วนเป็นเสือสมิงที่แปลงกายมาทั้งสิ้น สังเกตได้ว่าที่คอยังมีผ้าเหลืองพันอยู่ทุกตัว และถ้าชายชราไม่มากับพระธุดงค์ด้วย เห็นทีเสือสมิงทั้ง4ตัวนี้คงจะทำร้ายพระธุดงค์ไปแล้ว ส่วนชายชรานั้นที่สานไม้ไผ่เป็นรูปวัวธนูและลงคาถาอาคม ก็เพื่อที่จะเสกและทำพิธีกรรมเพื่อปลุกควายธนูมาสู้กับเสือสมิงทั้ง4ตัวนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาวัวธนูของร้านวรันธรเหล่านั้นนะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอ่านรายละเอียดได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยติดต่อซื้อขายกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเรา ที่มีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรร และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ